สวัสดีค่ะ หมอหญิงนะคะ หมอหญิงคลินิก คลินิกความงามควบคู่ชะลอวัยนะคะ ก็วันนี้ สิบเจ็ด พฤษภานะคะ คลินิกเราได้เปิดทำการนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ เราได้ปิดมาประมาณเดือนครึ่งนะคะ ก็สนองนโยบายรัฐบาลนะคะ เราปฏิบัติตามเต็มที่เลยเพื่อที่จะให้หยุดการกระจายของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะได้มีมาตรการจากรัฐบาลในการ ผ่อนปลนระยะที่สองนะคะ ซึ่งกิจการของเรานะคะ คลินิกความงามควบคู่สุขภาพชะลอวัยก็ได้ ให้เปิดทำการนะคะ และเราก็มีมาตรการนะคะ มาตรการของเรานี้ ไม่แพ้ใครแน่นอนในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ที่เราจะสนองนโยบายรัฐบาลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเป็นแหล่งแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะคะ มาตรการมีอะไรบ้าง หมอจะเล่าให้ฟังนะคะ ตั้งแต่คนไข้เข้ามาที่คลินิกเลยค่ะ อ่านัดคิวก่อนนะ แล้วเสร็จแล้วเข้ามานะคะ ก็จะมีการล้างมือนะ ล้างมือนะคะ แล้วก็ เข้ามาก็จะมีการคัดกรอง คัดกรองประวัติไปไหนมาไหน มีประวัติเสี่ยงไหม ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ ที่พิเศษคือเรามีชุดให้ใส่ค่ะ เป็นชุดคลุมที่ไม่ได้ใส่ซ้ำใครนะคะ เป็นชุดที่สะอาด ใส่แค่คนเดียวแล้วก็เอาไปซักนะคะ รองเท้าที่ไม่ได้ใส่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็เข้ามาให้บริการที่คลินิก พอเข้ามาที่คลินิกนะคะ เราก็จะ อ่า เข้าห้องแยกเลย คนไข้จะไม่ได้ใช้ห้องซ้ำกัน จะไม่ได้ใช้ห้องซ้ำใคร ก็เข้าห้องแยก แล้วก็มีคุณหมอเข้ามาตรวจนะคะ แล้วก็อ่าทีนี้หลังจากที่ห้องนั้นใช้ห้องนั้นเสร็จนะคะ อาจจะบางทีอาจจะมีการ ยิงเลเซอร์กำจัดขนที่ขานะคะ กำจัดขนที่รักแร้นะคะ หรือว่าการนวดกระชับเซลลูไลท์สลายไขมันที่บริเวณขานะคะ ที่ไม่ใช่บริเวณหน้า ก็ เตียงก็จะเป็นเตียงที่คลุมผ้าที่เป็นผ้า sterile ที่ใช้ไม่ซ้ำกันนะคะ แล้วผ้าห่มผ้าห่มก็จะซักแล้วก็ซีลไว้อย่างดี ก็คือเราไม่ได้ห่มผ้าห่มซ้ำใคร พอห่มเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปซักนะคะ ตากให้เรียบร้อยค่อยเอามาใช้ให้เคสใหม่นะ แล้วก็พยาบาลแพทย์นะคะ ทีมบุคลากรทางการแพทย์ของเราเวลาเข้าเคสนะคะ เราก็จะเช่นเติมวิตามินนะคะ ให้วิตามินเราก็จะใส่ชุด พี พี อี นะคะ แล้วก็ใส่แมสนะ แล้วก็มี face shield นะคะ แล้วก็มี face shield นะ อ่า ถุงมือ sterile แน่นอน แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างใหม่หมด ผ่านเครื่องนึ่ง sterile ทุกอย่างนะคะ พิเศษสุดๆ หลังจากใช้ห้องห้องนั้นเสร็จ อ่าหลังจากใช้ห้องนั้นเสร็จปุ๊บเราจะมีทีมม้าไวค่ะ <laughs> ทีมม้าไวสีเหลืองของเรานะคะ ก็จะทำการเข้าไปพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ห้องที่คนไข้นั่งอยู่ทันที หลังจากที่คนไข้ออกไปแล้ว น้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้มีความปลอดภัยสูงมาก เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้ในการแบบฟูมห้องผ่าตัด อันที่สองก็คือใช้แช่อุปกรณ์ทำฟัน ฆ่าเชื้อนะคะ ก็เอามาเข้าปากเราอะ อ่าอันที่สามเอาไปแช่ สายส่องกล้องที่เราใช้ในการส่องลำไส้ของคนเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นขนาดนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของการระคายเคืองต่อมนุษย์ต่อเด็ก ในเรื่องของความปลอดภัยสารพิษนี่ไม่มีเลย ถ้าไม่งั้นก็เอาเข้าร่างกายของมนุษย์ไม่ได้ ซึ่งเราใช้น้ำยาตัวนี้ค่ะ ในการพ่นฟูมที่ห้องนั้นที่คนไข้ใช้เสร็จ โดยเราใช้เครื่องพ่นที่มีขนาดเล็กระดับไมครอน ซึ่งมันแปลว่าอะไร แปลว่าน้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้ค่ะ จะกระจายทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้ทุกซอกทุกมุม สิบห้า นาทีน้ำยาออกฤทธิ์ เชื้อโรคในห้องนั้นตายหมด แล้วเราก็ปิดห้องนั้นไว้หนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงเราจะมีการเซ็นตลอดเลยนะคะว่าโอเคห้องนี้ทำความสะอาดแล้ว และห้องนี้จะสามารถใช้งานครั้งต่อไปได้หลังจากพ่นยาหนึ่งชั่วโมง นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คนไข้มาที่คลินิกคนไข้จะไม่ได้ ใช้ของซ้ำใครแม้กระทั่งห้องก็สะอาดมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของบุคลากรนะคะ เรื่องบุคลากรพนักงานของเราเนี่ยรวมทั้งทีมแพทย์และพยาบาล คนที่มีการเดินทางในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมาหรือหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เรายังไม่ได้ให้ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นพนักงานที่เข้ามาทำงานนี่สบายใจได้เลยนะคะ ไม่ได้เดินทางไปไหน มีการคัดกรองทุกวันเช่นเดียวกับคนไข้ที่มาใช้บริการที่เรานะคะ มีการวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะมาเปลี่ยนที่คลินิกนะคะ แล้วก็ในระหว่างวันเราจะไม่ให้พนักงานออกไปด้านนอกนะคะ เพื่อไม่ให้เอาเชื้อโรคเข้ามานะคะอ่าแล้วก็มีการแน่นอนไอ้พื้นฐานมีฉากกั้นนะคะ พื้นที่นั่งรอคอยนะคะ ก็จะมีเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะอ่าแล้วก็อย่างแต่ละห้องแยกกันหมดไม่มีห้องรวมนะอ่าพนักงานประเด็นอื่นของพนักงานก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ล้างมือบ่อยๆ หมอจะรณรงค์ให้เด็กอะค่ะ ล้างมือ ด้วยแอลกอฮอล์เจล ตอนเช้าเนี่ยจะล้างมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อละ แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยเราจะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ทุกครั้งที่จะจับหน้าตัวเอง ทุกครั้งที่จะจับคนไข้ที่จะสัมผัสคนไข้ นะคะ หรือว่าสัมผัสคนไข้เสร็จ หรืออาจจะไม่ได้สัมผัสแต่รับเคสนั่งอยู่มีฉากกั้น เราก็จะมีการใช้นะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยค่ะ หมอหญิงคลินิก ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐอย่างเคร่งครัด เหนือกว่ามาตรฐานนะคะ ก็ให้สบายใจได้เลยว่าคนไข้ที่มาใช้บริการที่นี่ในเรื่องของผิวพรรณรูปร่างเลเซอร์นะคะ แล้วก็สุขภาพชะลอวัย เติมวิตามินนะคะ สบายใจได้เลยว่าปลอดภัยขั้นสุดค่ะ ก็อยากจะบอกว่าทีมหมอหญิงคลินิก แล้วก็ตัวหมอเอง ทีมแพทย์ทีมพยาบาล เรามีความพร้อมในการที่จะดูแลคนไข้ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ